万位千重会场荡气的瑰丽，身份相当矜贵，眉头笑眼睛雕金砌，使你着迷。万众胸腔热烈来造势，一句话即可得到一切。大能智慧气派绝世，绽放光辉。望远山，以心中美善看到世间美丽，自信心能目空一切。你眼睛看出真与伪，送我最深约誓，路再弯，两心依然默契。望远天，众星光灿烂，那似我心美丽，自信心能目空一切。伴你走，纵千载百年也会信守约誓，爱到底，似金坚传万世。
ฮ่องเต้ถังไท่จงทำศึกเหนือใต้ ปราบรัฐข้างเคียงจนแพ้ยับเยินนำสันติสุขมาสู่ราชอาณาจักรถังเหล่าประชาราษฎร์นั้นล้วนปรีเปรมเกษมศรีเมืองฉางอานคลึกครื้นรุ่งเรือง วิชาการต่อสู้กายกรรมกังฟูล้วนเฟื่องฟูหมัดมวยยิ่งไม่ต้องพูดถึง โดยเฉพาะเหล่าองค์หญิงต่างๆ นอกจากจะเอาแต่ใจแล้ว ต่างมีฝีมือออกจากวังก่อกวนชาวบ้านจนไปที่เลือมละอา